หนังสือคู่มือจับตาเลือกตั้ง เป็นงานวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และกลไกส่งเสริมการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยสถาบันพระปกเกล้ารวมกับ วีวอตไทยแลนด์ จัดทำคู่มือจับตาการเลือกตั้งเพื่ออธิบายและตั้งประเด็นการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ กฎกติกาการเลือกตั้งรวมทั้งกระบวนการจัดการเลือกตั้ง การทบทวนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเลือกตั้ง วิธีการสังเกตการณ์การมีส่วนร่วมในเวทีประชันนโยบาย และปัจจัยที่ต้องมีการจับตาการเลือกตั้งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของนักสังเกตการณ์การเลือกตั้ง โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น